ผลลัพธ์ที่เขานั้นทำกับคุณ เขาได้ทรมานคุณมาอย่างเนิ่นนาน สิ่งที่เขานั้นสมควรที่จะได้รับ คืออะไร สิ่งที่เขานั้นสมควรที่จะได้รับหรือการกระทำผลของการกระทำของเขาในตรงนี้คืออะไร คือการคิดวน คือการสำนึกผิด คือการ ถูก ความทรงจำ ย้อนตีกลับ หรือผลการกระทำที่เขานั้นกระทำต่อคุณในตรงนี้ตีกลับหรือย้อนกลับ ทำให้เขานั้นจะต้อง จมอยู่กับ ความผิดของเขา อยู่กับความรู้สึกที่เขานั้นรู้สึกผิดสำนึกผิดในตรงนี้นะคะ อยู่กับภาพเหตุการณ์เก่าๆ อยู่กับภาพเหตุการณ์เดิมๆ กับสิ่งที่เขานั้นเคยได้กระทำ หรือความจริงที่เขานั้น รับรู้แต่ รับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณอารมณ์เหมือนกับ เขารู้หมดทุกอย่าง แต่เขาไม่พร้อมที่จะ ยอมรับความเป็นจริง หรือรับความจริงไม่ได้ในตรงนี้นะคะ แล้วเขามีความ คาดหวัง ว่าไอ้สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขานั้นรู้สึก สิ่งที่เขากังวลอยู่ในตรงนี้ และก็สิ่งที่ทำให้เขานั้นไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยในตรงนี้นั้น มันจะหายไป เพราะว่าในตอนนี้เรามองเห็นถึงสถานการณ์ที่ เขารู้ว่าเขานั้นทำอะไรกับคุณ เขารู้สึกผิด เขาสำนึกผิด และเหตุการณ์การกระทำ หรือภาพทรงจำทุกสิ่งอย่างในตรงนี้หลอกหลอนเขาอยู่ในตรงนี้นะคะ เขาหวังว่าสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะดีขึ้น สิ่งเหล่านี้จะหายไป เหมือนกับเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เขานั้น รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหตุการณ์นั้นได้ผ่านไปแล้วในตรงนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งต่างๆในตรงนี้ มันทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะมีความรู้สึก ที่ดีได้หรือมีความสุขได้ คือหลอกหลอนความทรงจำเหล่านี้เป็นความรู้สึกเป็นความทรงจำที่ คอยหลอกหลอนคอยเตือนว่าเขานั้นทำผิดอยู่นะ เขาได้กระทำผิด เขาสมควรที่จะแก้ไข เขาสมควรที่ต้องแก้ไขใหม่ และเขาก็พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะทำให้ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ สิ่งที่เป็นยิ่งเขาพยายามที่จะ พัฒนาแก้ไขหรือนำตัวเองออกมาในตรงนี้ สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆ หรือทุกสิ่งอย่างที่เป็น ภาพทรงจำในตรงนี้นะคะในอดีตยังย้อนหวนกลับคืน เป็นอารมณ์เหมือนกับยิ่งพยายามจะดึงตัวเองออก สิ่งเหล่านั้นก็จะยิ่งฉุดดึงเขาเอาไว้ ก็จะยิ่งทำให้เขานั้น ย้อนกลับไปในห้วงความทรงจำหรือวันวาน หรือความรู้สึกผิดที่เขาไม่เคยให้อภัยตนเองในตรงนี้เกิดขึ้น เขายังมีความโกรธ เป็นอารมณ์ที่เหมือนคล้ายๆว่า เขาโกรธที่คุณนั้นไปยั่วยุอารมณ์เขา ทำให้เขานั้นจะต้องโกรธคุณทำให้เขานั้นจะต้องทำกับคุณ และเขาก็โกรธที่ว่าทำไมวันนั้นเขาจะต้องทำแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมเหตุการณ์จะต้องเลวร้ายแบบนี้ทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากย้อนเวลาได้เขาจะไม่ทำแบบนั้นเขาอยากจะย้อนเวลา เขาอยากจะหวนกลับไปแก้ไข เขาอยากจะ ขอโทษขออภัย และก็ขอโอกาสจากคุณนะคะในตรงนี้เนาะ เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนกับเขาหงุดหงิดอยู่นะคะ เหมือนเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ สิ่งต่างๆที่หลอกหลอนหรือวนเวียน แล้วก็ตอกย้ำกับการกระทำเขาอยู่เสมอๆในตรงนี้นะคะทำให้เขาหงุดหงิดทำให้เขานั้น ไม่มีความสุข เขาใช้ชีวิตบนความทุกข์ เขาใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงที่ มีความรู้สึกผิดอยู่บนนั้น ถึงแม้ว่าเขานั้นจะทำหน้ายิ้มทำเหมือนกับว่าอยู่ได้อยู่ไหวก็จริง แต่ว่าความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง นะคะในตรงนี้เนาะ แล้วความเป็นจริงในตรงนี้ไม่สามารถทำให้เขานั้นยอมรับหรือมีความสุขได้ กับการใช้ชีวิตในตรงนี้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเขาตัดสินใจเขาเชื่อว่าเขานั้นจะสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ เขาจะสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์จากที่เป็นอยู่ในตรงนี้ดีได้ หรือในบางเคสบางกรณีในตรงนี้รู้สึกสำนึกผิดจนถึงขั้นที่ คิดอยู่ในใจแต่ยังไม่ได้ทำนะคะก็คือคิดอยู่ในใจว่า จะบวชแล้ว อยากจะบวช อยากจะ อยู่วัดแล้วในตรงนี้นะคะเป็นอารมณ์ที่เหมือนอยากจะถือศีลแล้ว เป็นเพียงแค่ความคิด แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับท้อแล้วเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว ก็คือ หันทางทำแล้ว ในบางเคสนะคะ เพราะว่า ทำใจกับการที่จะต้องเผชิญต่อสังคมไม่ได้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นการถูกต่อว่าต่อขาน ไม่ได้รับการยินยอม ไม่ได้รับการยอมรับกันเกิดขึ้น หรืออาจจะทำให้เกิด อารมณ์ ความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจในตรงนี้เกิดขึ้น มีเพียงแค่ ความรู้สึกที่เหมือนกับ หมดแรง หมดกำลังใจ แล้วก็ หวังว่าจะได้รับการให้อภัย แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ แล้วก็ หวังว่าทุกสิ่งอย่างจะดีขึ้น จะดีกว่าเดิม จะดีกว่านี้ แล้วก็ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปตามดั่งใจหรือสิ่งที่ตนนั้นต้องการ เขาพยายามที่จะทำแบบนั้น แต่ถามว่าทำได้ไหม ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ไม่ถึงกับขั้นที่จะเป็นไปตามดั่งใจ เพราะดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ ทำ แต่ ผลลัพธ์ออกมา มันน้อยนิด นะคะ มันน้อยนิด มันไม่ได้ สามารถที่จะลบล้างความเป็นจริง หรือลบล้างการกระทำที่เขาเคยได้กระทำ มันอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกดี หรือสถานการณ์นั้นดีขึ้นก็จริง แต่มันไม่ได้ถึงกับขั้นที่จะทำให้ กลบเกลื่อนทุกสิ่งอย่างไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเหมือนกับมาทดแทนสิ่งที่เขานั้นทำไป หรือที่เขานั้นทำลายหรือขาดหายไปในตรงนี้ได้เพียงแค่นิดเดียว นะคะ แต่อย่างน้อยๆก็มีเนาะ ประมาณอารมณ์เหมือนกับว่าอย่างน้อยๆเขาก็ได้ทำ ก็คือสิ่งเหล่านั้นก็คือความสุขนั่นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะทำให้คุณนั้นเป็นทุกข์ ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เลยในชีวิต แต่อย่างน้อยๆเขาก็พยายามที่จะทำ และเขาก็ทำให้ก่อเกิด และการก่อเกิดของเขาในตรงนี้ก็ สามารถทำให้คุณนั้นมีความสุขได้ แต่เป็นความสุขเพียงแค่เล็กน้อย และก็ชั่วคราวในตรงนี้นั่นเองเนาะ มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณนั้น ไม่เสียใจได้อะนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเขานั้นจะอาจจะทำให้คุณนั้นยิ้มหัวเราะ แต่สักพักหนึ่งคุณก็ร้องไห้เหมือนเดิม นะคะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับ ไม่สามารถทำใจหัวเราะได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วอะในตรงเนี้ย เป็นอารมณ์ฝืนยิ้มแล้วอะนะคะ เป็นอารมณ์นั้นเนาะ เขายิ่งทำให้คุณนั้นยิ้ม ใช่ ยิ้มได้ยิ้มออก แต่เป็นอารมณ์ฝืนยิ้ม เป็นอารมณ์ที่ฝืนทำ เป็นอารมณ์ที่จะต้อง ข่มใจว่าตอนนั้นจะต้องมีความสุขนะคะ ประมาณอารมณ์นี้แล้วนะคะ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับมันไม่ได้เป็นธรรมชาติ ถามว่ารักไหมรักนะคะ รัก แต่ว่าก็ต้องการความยุติธรรมด้วย คุณอยากจะได้โอกาสอีกครั้ง คุณอยากจะได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง คุณอยากจะได้ความสุขที่คุณเคยมีในตรงนี้กลับมา กลับคืนมา หรือโอกาสที่คุณนั้นเคยได้สร้าง หรือเคยเป็นในตรงนี้ กลับมา พูดง่ายๆว่าคุณเคยมีชีวิตที่มีความสุขและเขามาทำลาย คุณอยากจะ ขอชีวิต ที่คุณเคยมีความมั่นใจและความสุขในตรงนั้นกลับคืนมานะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเขาบั่นทอนคุณจนคุณไม่มีความมั่นใจ คุณต้องการความมั่นใจและความเป็นตัวตนของตนเองกลับคืน หรือความรัก ความอบอุ่น ความไว้วางใจที่คุณสมควรที่จะได้ในตรงนี้จากเขา ให้เขานั้นแสดงถึงความชัดเจนว่าเขานั้นรักคุณจริงๆ ให้คุณนั้นไว้วางใจและเชื่อใจว่าคุณนั้นรักเขา อะไรว่าเขานั้นรักคุณเนาะ ประมาณอารมณ์นี้นะคะ คุณต้องการที่อยากจะ ได้ชีวิตของคุณกลับคืน รวมถึงการแสดงออก ทางอารมณ์ที่แสดงได้ว่าเขานั้นรักคุณจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ หรือแสดงถึงความน่าเชื่อถือหรือความน่าไว้วางใจในตรงนี้เกิดขึ้นนะ เพื่อที่จะได้ไปต่อ เพื่อที่จะให้ก่อเกิดการพัฒนา และ ไปอีกขั้นอีกสเต็ปหนึ่งได้ในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้อง คุณ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่า คุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขา แล้วคุณก็ต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้มาโดยเสมอ คุณอดทนอดกลั้น แล้วคุณก็รอกับการที่ อยากจะได้รับความรักจากเขา อยากจะให้เขานั้นพยายามเพื่อคุณบ้างในตรงนี้นะคะ เพราะว่า คุณให้มาโดยตลอด คุณไม่ได้รับเลย และในตอนนี้ตรงนี้เหมือนกับว่าคุณมีความพยายามที่อยากจะ ให้ เขานั้นให้คุณบ้างนะคะ สลับกันจากที่ว่าคุณเคยให้เขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเป็นยังไง ถ้าคุณนั้นขอ ถ้าคุณนั้นเคยให้เขา แล้วคุณต้องการที่อยากจะให้เขาให้ในตรงนั้นมีโอกาสนะ แต่ว่า ไม่ได้สมหวัง นะคะ บอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาให้มาในตรงนี้มันเป็นการให้ที่เขาคาดหวัง เป็นการให้ที่คุณจะต้องตอบแทนเขาไป ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นผู้ให้ ให้โดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไร ให้เขาโดยที่เขาไม่ได้ให้อะไรเลย และคุณเรียกร้องให้เขาให้คุณบ้าง ใช่ เขาให้คุณ แต่เป็นการให้ที่เขาหวังผลประมาณอารมณ์เหมือนกับ คุณเคยให้เขา ให้แบบคุณไม่ได้คาดหวังอะไร ให้แล้วก็คือให้ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาให้คุณกลับมาในตรงนี้ มันเป็นการที่เหมือนกับ เขาให้คุณนะ แต่มันเป็นการฝากมากกว่า เป็นการฝากเพื่อที่จะเอาคืนอะประมาณอารมณ์เนี้ยนะคะ เป็นอารมณ์นั้น เป็นการเหมือนกับฝากเพื่อหวังผลอะนะ ให้ระวังไว้นะคะ ให้ระวังไว้ให้ดีนี่ ก็คือให้เฝ้าดูให้ระวัง ให้ระแวดระวังเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าปัญหาจะเกิดแน่ ถ้าหากเขาให้คุณแล้ว แล้วคุณไม่ให้ตอบ เพราะก่อนหน้านี้คุณให้และไม่เกิดอะไร คุณให้แล้วก็คือให้ไป ไม่เกิดอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ ตราบใดที่เขานั้นให้คุณ แล้วคุณไม่ให้กลับ สังเกตให้ดี คอยดูให้ดีว่าจะมีปัญหา จะมีประเด็น จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่เราบอกได้เลยว่า คุณนั้นเป็นผู้ให้อยู่แล้ว นะคะ คุณนั้นเป็นผู้ให้อยู่แล้ว เขาให้มาคุณให้ไป มันจะไม่เกิดปัญหาใด จะเป็นสิ่งดีๆและสามารถเดินต่อได้ นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะ สิ่งที่เขาเคยทำคุณ เคยทำร้ายคุณ เคยทรมานคุณ เคยทำให้คุณนั้นเสียใจ รวมถึงการทำร้ายร่างกาย ทำให้คุณนั้นจะต้องสูญเสีย หรือทำไม่ดีกับคุณอะไรไว้ในตรงนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ จะส่งผลแน่นอน จะมีเอฟเฟกต์สะท้อน ต่อเขาแน่นอน อันดับแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือการที่ทำให้เขานั้นจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับความผิดพลาด กับการกระทำที่เขานั้นหลงเผลอทำ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวในตรงนี้เกิดขึ้น กับสอง เขาจะรู้สึกสำนึกผิดและไม่สามารถที่จะให้อภัยตนเองได้เลยตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้อันดับแรกเลยก็คือ สิ่งที่ยึดติดเลยก็คือความทรงจำที่เขานั้นไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือเอาออกจากหัวได้ อันดับสองก็คือการกระทำที่เขานั้นอาจจะ รู้สึกที่เหมือนกับ อยากจะทำร้ายตนเอง อยากจะ แก้แค้นตัวเอง ไม่ให้อภัยตนเอง แล้วก็ทำให้เขานั้นมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเห็นคุณหรือไม่เห็นคุณในตรงนี้ เวลาทุกๆครั้งที่นึกถึงคุณ เขาจะทำร้ายตนเอง โดยการที่หงุดหงิดแล้วก็ มีอารมณ์ไม่สบายใจเกิดขึ้นที่เราเห็น เพราะว่า The Devil ในตรงนี้จะบ่งบอกถึงการที่เขาพยายามที่จะ นำพาตนเองนั้นอยู่กับความผิดพลาดในตรงนั้น จะนำพาตนเองนั้นไปอยู่ในจุดที่เคยผ่านมาแล้วในตรงนี้ เพื่อเป็นการทรมานไม่ให้ตนเองนั้นได้มีโอกาสได้มีความสุขประมาณอารมณ์นี้นะคะ หรือเวรกรรมกำลังตามสนองเขาทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะ หาช่องทางอื่นหรือช่องทางใดในการที่จะนำพาตนเองนั้นออกมา หรือไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้นั่นเองนะคะ พลังงาน energy ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณจะมาบอกอะไรกับเรานะคะ ขอ2ใบเนาะ Manifestation กับ There is only light นะคะ เราก็ ไพ่ Roman Angel นะคะ ไพ่ Roman Angel กำลังจะมาบอกอะไร You deserve love นะคะ แล้วก็ free yourself นะ นะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็คือให้มองความเป็นจริง แล้วก็ สักครู่นะคะ ในตรงนี้เนาะนะ พอดีว่าพี่ทำคลิปดึกนะ มันก็อาจจะมีอาการ หวง ยังไงก่อน ก็คือง่วง หาว นอนเนาะ อารมณ์นี้ประมาณนั้นนะ โอเคนะคะ อารมณ์นั้นเนาะ พี่ก็พูดไม่ถูกนะคะ เป็นอารมณ์นั้น นะ ก็คือให้คุณนั้นมองความเป็นจริง และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณนั้นโฟกัส หรือสิ่งที่คุณนั้นเป้าหมาย นำพาตนเองออกไปสู่ทิศทางที่ใหม่ที่ดี แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองซะนะคะ นี่ก็คือ energy ที่ ที่เขานั้นสมควรที่จะเป็นก็คือไพ่แนะนำให้เขานั้นปลดปล่อยตนเองเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะคะก็ให้อภัยตนเองแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะแล้วก็ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่สมควรที่จะเป็นไปแล้วก็น่าก่อเกิดแล้วก็เผชิญในตรงนี้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ไม่ว่าตัวเขาตัวคุณในตรงนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ก่อเกิดความสุขตัวเองให้กับตนเองซะดีกว่านะประมาณอารมณ์นี้นะคะถ้าหากสิ่งใดที่มันเป็นทุกข์หรือผ่านไปแล้วในตรงนี้ก็ให้ปล่อยให้มันผ่านไปไม่ต้องไปจดจำไม่ต้องไปยึดติดแต่สิ่งที่เราเห็นในตรงนี้ก็คือเขายึดติดอยู่ แล้วก็วนเวียนอยู่กับสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ไม่มีความสุขด้วยในตรงนี้ไพ่จึงมาเตือนมาบอกมาแนะนำให้กับคุณหรือเขาในตรงนี้นะคะ สลับสับฝั่งกันได้เนาะ ให้ปลดปล่อยตนเองออกมานะคะแล้วก็โฟกัสกับสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าเดิมในตรงนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเนาะประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ